สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน แก้มและช่างรักคุณรุ่งรถสวยก็ได้กลับมารีวิวรถราคาดีน่าสนใจและคุณภาพพรีเมียมกันอีกแล้วนะคะ รถที่แก้มจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ราคาไม่ถึง 100,000 บาท ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว ช่วงล่างก็แน่นนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ก็ 2,500 ซีซีค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้งานนะคะ สภาพภายนอกก็ตามอายุของรถน้องเลยนะคะ เพราะว่าใบ้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถปีต่ำนั่นเองนะคะ เพราะราคาก็ไม่ถึงแสนด้วยแต่รับรองเลยค่ะว่าการใช้งานเอ่ยรายเครื่องยนต์ดีเลิศประเสริฐศรีซื้อไปใช้ไปแล้ว ไม่มีการซ่อมแซมในอนาคตแน่นอนค่ะ รถคันนี้ที่แก้มจะนำเสนอค่ะก็คือ Mitsubishi STRADA 2.5 นะคะ เป็น GRANDIS ค่ะ ปี 2002 นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แก้มบอกเลยว่าสภาพนะคะภายในต่างๆเนี่ยก็เดิมแล้วก็ใหม่มากคือสภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ และที่สำคัญช่วงล่างเนี่ยดีเครื่องยนต์ก็ดีนะคะเดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูดีเทลรายละเอียดในตอนต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวแก้มขอประกาศราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่า Mitsubishi STRADA GRANDIS ที่เราจะขายคันนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนหากใครสนใจที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแบบรวดเร็วเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้สามารถโทรโดยตรงได้ที่เบอร์ด้านซ้ายบนที่แก้มแปะไว้ให้เลยนะคะ สามารถยกหูติดต่อสอบถามได้เลย แต่ว่าถ้า หากใครเนี่ยต้องการจะดู detail ในตอนถัดไปที่จะถึงแล้ว ก็เรามาชมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะมาดูกันนะคะว่าราคา 89,000 บาทกับสภาพรถที่จะได้นะคะ คุ้มค่าไหมนะคะเรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่หน้ารถกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ แก้มบอกก่อนว่าสีรถเนี่ยจะเดิมเลยนะคะ ที่เห็นรอยด่างๆตรงนี้เนี่ยเป็นรอยด่างจากแสงแดดประเทศไทยที่แผดเผาน้องนะคะ ก็เราก็จะขายตามสภาพเลยนะแต่เนี้ยเรามีการทำความสะอาดเก็บสีเล็กๆน้อยๆให้ดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการปรับแก้หรือว่าย้อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูสภาพของไฟหน้ารถกันบ้างดีกว่าค่ะไฟหน้ารถของ Mitsubishi STRADA คันนี้นะคะ บอกเลยเป็นปี 2002 แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยใสมากๆเลยนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดรอยข่วนรอยขุ่นนะคะไม่มีเลย กระจังเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ รอยรังผึ้งอะไรก็คือแบบดำเมี่ยมแบบ dark เลยเงางามมากพวกสนิมตรง ตัวโครเมียมก็ไม่ได้มีเลยนะคะน้อยมากจริงๆแล้วก็ในส่วนของตัวหน้ารถเนี่ยนะคะ ก็คือสวยงามเป็นสีดำด้านนะคะ
กันชน
ไฟข้างล่างเนี่ยก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีแตกด้วยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวแก้ให้ดูสภาพของล้อนะคะ ล้อคันนี้เนี่ยเดิมมากเลยนะคะ ดูได้จากตัวกระทะเลยนะคะ คือกระทะเนี่ยก็เดิมเลยนะ ไม่มีการแบบเปลี่ยนแปลงหรือปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะยางสี่เส้นของรถคันนี้คือก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ เหนียวหนึบเหนียวแน่นเหมือนเดิมปลอดภัยแน่นอน ถัดมาเดี๋ยวได้ให้ดูดีไซน์ของตัวกระจกมองข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่ามีความเงาเนาะเพราะว่าเราได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วในส่วนของตัวกระจกของกระจกมองข้างก็จะมีเป็นกระจกที่เหมือนเป็นกระจกตัวขยายอะทุกคนเนี่ยเป็นกระจกนูนนะคะ
เขาเรียกกระจกหลังเต่าลูก
เขาเรียกกระจกหลังเต่าคุณแม่บอกกระจกหลังเต่านะคะ เรียนรู้กันไปนะคะถัดไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแก้มให้ดูสภาพของ ประตูนะคะของรถคันนี้กันเลยดีกว่าให้ดูแม้กระทั่งสภาพของประตูรถเลยนะคะ แล้วประตูของรถคันนี้นะคะอันนี้ให้ดูดีไซน์ของด้ามจับก่อนเลยนะคะดีไซน์เดิมๆไม่มีการปรับแก้อะไรเลยนะคะนี่โครเมียมแล้วก็ขอบเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวในส่วนของกันสาดนะคะกันสาดเนี่ยก็เป็นกันสาดที่ติดตั้งโดยเจ้าของเดิมนะคะยังใหม่อยู่เลยทุกคนยังไม่มีขุ่นไม่มีรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของสีรถนะคะที่มีการแบบว่า เป็นการเขาเรียกยังไงนะเหมือนถูกแบบน้องเลียน้องแดดเลียนะคะก็อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะแต่เป็นตำหนิตามธรรมชาตินะคะรวมไปจนถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นแบบตำหนิที่แทบจะแบบถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นนะคะ รถคันนี้คือจะไม่เน้นสภาพภายนอกนะคะเราจะเน้นการใช้งานมากกว่าเนาะเนี่ยอย่างเช่นสีของตัวหลังคานะคะก็ถูกแดดเลียเช่นกันนะคะ แดดประเทศไทยไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อ สภาพของสีรถเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ดีเดิมนะคะวิงวับเหมือนเดิม นี่ แก้มถ้าให้แก้มประมาณการของสภาพสีรถนะคะก็จะประมาณ 80% เนาะเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะว่ามีความด่างแล้วก็ตำหนิตรงไหนบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ไปกันเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวแก้มจะให้ดูตั้งแต่แผงประตูภายในก่อนเลยแผงประตูภายในนะคะ นี่อันนี้คือสภาพแบบตั้งแต่แผงประตูทุกคนคือสวยงามมากๆรถคันนี้เป็นปี 2002 นะคะพวกปุ่มปรับกระจกอะไรเงี้ยก็จะไม่มีมันก็จะเป็นระบบแมนนวลเนาะก็คือแบบปรับด้วยมือซึ่งใช้งานได้ตามปกตินะคะไม่ฝืดไม่อะไรเลยนะคะนี่พอดีพอดีแรงนะคะไม่ได้ลื่นจนเกินไปและก็ไม่ได้ฝืดจนเกินไปนะคะ นี่อันนี้สภาพภายในนะคะแม้ข้างนอกนะคะสีข้างนอกจะถูกแดดเลียแต่ข้างในไม่มีด่างแน่นอนจ้านี่สวยงามมากๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของโครงรถนะคะนี่สวยมาก พวกยงยางอะไรใด ๆ ก็คือ ดีไปหมดเลยนะคะ นี่ให้ดูเลย สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะคะเดี๋ยวทีนี้แก้มเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของที่นั่ง ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ สมองเริ่มประมวลช้านะคะ งานมหาวิทยาลัยก็เยอะเหลือเกินนะคะมึนๆนะคะ จุดเนี้ย ถ้าแก้มพูดอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามึนมากค่ะมึน เริ่มไม่รีวิวชิลแล้วเริ่มรีวิวแบบมึนแล้วค่ะเดี๋ยวแก้มจะให้มาดูภายในกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของภายในฝั่งคนขับนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของหน้าปัดเรือนไม้นะคะ แรกเริ่มเลยก็คือเป็นหน้าปัดที่ใส ไม่ขุ่นตัวเลขชัดเจนนะคะ สวิตช์ไฟติดครบทุกดวงนะคะนี่ไฟ Emergency ก็ติดนะคะ ส่วนที่แก้มจะซูมดังต่อไปนี้ก็คือเลขไมล์นั่นเองนะคะจำนวนกิโลนะคะวิ่ง 340,000 กว่านะคะ แต่ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะเอาแก้มไป 0.5 ทำไม1.0 ถัดมาแก้มก็จะให้ดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยดีมากๆเลยนะคะก็คือไม่แตกเลยแต่ว่าในส่วนของสีก็จะมีแบบด่างแดดนิดนึงนะคะอันนี้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีแตกไม่มีหยาบมือแน่นอนนะคะอันนี้ระวังขับก็คือสบายๆอันนี้คือสภาพพวงมาลัยเลยแล้วนี่ก็เป็นแตรรถนะคะ ก็คือสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ทีนี้ก็มาในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติและเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ไร้กังวลเลยว่าจะออกมาแต่ลมนะคะมีไอด้วยนะคะ มีไอแอร์ด้วยอันนี้ก็เป็นปุ่มปรับแอร์นะคะเป็นปุ่มเลื่อนแอร์ใดๆอันนี้ก็เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะคะหลังลงมาก็เป็นตัววิทยุนะคะ แก้มได้ทำการลองเปิดแล้วนะคะทำได้แค่เปิดนะคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ ตัววิทยุ ก็ตามสภาพเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการซ่อมแซมหรือปรับใดๆนะคะ ขายตามสภาพเลย ราคา 89,000 บาท อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ สะอาดพร้อมใช้งานมากๆค่ะ สะอาดพร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้ก็ล่างลงมาก็เป็นช่องเก็บของได้ๆถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะเกียร์คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เป็นเกียร์มือนั่นเองนะคะ ถูกใจสายเกียร์กระปุกกันเลยนะคะตัวเบสของเกียร์ก็คือสะอาดพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะไม่มีเก่าเลยไม่มีโทรมนะคะ สภาพคือสวยงามมากให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ล็อกเกียร์นะคะ สภาพยังดีอยู่เลยใช้งานได้เลยนะคะนี่ เราก็ให้ดูเลย ตามดีไซน์รถ 2002 อันนี้ก็เป็นคอนโซลล่างค่ะก็เป็นเบรกมือนะคะ ใช้งานได้ตามปกติสภาพดีมากค่ะทุกคนนี่ให้ดูภายในเลยราคา 89,000 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของจิ๋วนะคะจะไม่ได้ใหญ่มากสะอาดพร้อมใช้งานนะคะไปถึงฝา นี่แก้วก็ขอเอื้อมปิดแป๊บหนึ่ง ทีนี้จะให้ดูสภาพภายในเบื้องต้นนะคะ สภาพภายในเบื้องต้นคันนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาสวยงามมากๆรถคันนี้เป็นรถกระบะ4ประตูนะคะ ที่นั่งข้างหลังก็จะมีพื้นที่มีบริเวณขึ้นมาหน่อยนะคะ จะไม่เหมือนแคปเนาะ อันนี้สภาพดีมาก อันนี้ก็เป็นในส่วนของเนื้อเบาะนะคะ เบาะเนี่ยบอกเลยว่าสภาพเนี่ยดีเลยนะคะนี่ ให้กล้องโฟกัสนะคะ งานยงงานเย็บนะคะ ก็คือดีงามเลยเบาะเดิมนะคะ เบาะหนัง นะจ๊ะนี่ สภาพดีนะคะ ไม่มีด่างนะคะ แดดไม่เลียและไม่มีรอยร้าวใดๆนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ สวยงามมากในส่วนของเพดานนะคะ เพดานก็สะอาดพร้อมใช้งานเลยค่ะนี่แต่ว่าตรงฝั่งคนขับก็จะมีรอยความเป็นไทยนิดนึงนะคะ ก็มีแบบว่าเขาเรียกไงมีการแบบบูชาแบบว่าแม่ย่านางใดๆนะคะ ให้คุ้มครองรถนะคะ คุ้มครองลูกช้างด้วย อันนี้ก็จะเป็น แผงบังแดดนะคะค่ะตามสภาพเลยนี่นะคะ อุ้ยตายจะปิดแล้วหลุดนี่นะคะ เป็นคนรุนแรงไปนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นในส่วนของกระจกนะคะกระจกมอง รถด้านหลังนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรมากนะคะ สภาพโดยรวมคือดีนะคะ เดี๋ยวทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแก้มจะพามาดูสภาพ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังอีกทีนะคะ ให้ชัดเจนไปเลยว่าสภาพเบาะนะคะ พื้นที่กว้างขวางไหมนะคะรถกระบะ4ประตูเนาะ อันนี้ก็เป็นสภาพของแผงประตูก่อนเลยนะคะ สภาพแผงประตูก็คือของฝั่งคนนั่งฝั่งหลังเนี่ยก็คือดีเลยนะคะ แดดก็ไม่เลียเช่นกันนะคะ นี่สะอาดพร้อมใช้งานมีช่องเก็บของจิ๋วด้วย นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านในนะคะให้ดูด้านในเลย เบาะดี เล็กรูมดีนะคะ ก็จะมีบริเวณมากกว่าแคปนะคะอันนี้เพราะว่าเป็นรถกระบะ4ประตูเนาะ ทีนี้เราก็ออกมากันดีกว่าค่ะเดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะพาทุกคนนะคะ ไล่ดูสภาพของตัวรถกันบ้างนะคะมาเริ่มดูกันเลย รถคันนี้นะคะ ติดหลังคาเหล็กของ3มิตรนะคะ แต่ว่าถ้าซูมเข้ามาดีๆนะคะ เราจะเห็นรอยผุของตัวหลังคาและบ้างแล้วนะคะ เป็นรอยผุของหลังคานะคะ ไม่ใช่ตัวถังเด้อแต่ว่าเราไม่ได้ปรับแก้ไม่ได้เอาตัวหลังคาออกนะคะเผื่อใครที่ยังอยากจะใช้งานอยู่ก็ เราให้ทุกคนเนี่ยไป modify เองหลังการซื้อขายเนาะถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวสีตัวถังบ้างแล้วนะคะทีนี้สีตัวถังบ้างก็จะมีเป็นรอยจุดแบบสีนิดนึงนะคะ เหมือนเป็นรอยกระเด็นนะคะเป็นเหมือนแบบสีที่มันกระเด็นใส่เข้ามา ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็มีตำหนิตรงนี้เล็กน้อยนะคะ เราขายตามสภาพเลยนะคะ ราคา 89,000 บาท ถัดมาก็จะเป็นรอยร้าวตรงนี้นิดนึงสภาพรถคันนี้บอกเลยว่าประมาณ 80% เลยนะคะ อาจจะไม่ค่อย 90 95 แล้ว แต่ว่ารับประกันได้เลยนะคะ ว่าไฟท้ายเนี่ยแดงแป๊ดนะคะไม่เก่าเนาะถ้ามันออกแนวเก่ามันจะไอแนวสีส้มๆ แล้วก็ขุ่นๆนะคะ ทีนี้ก็เป็นในส่วนของท้ายรถกันบ้างแล้วค่ะ ท้ายรถนะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยเปิดข้างในให้ดูนะคะ ว่าภายในตัวกระบะท้ายรถเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรนะคะ ภายในหลังคาเหล็กเนี่ยเป็นแบบใดบ้างอันนี้ก็เป็นหลังคาเหล็ก3มิตรเนาะทวนอีกรอบ เปิดง่ายมากๆเลยนะคะ เปิดขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นสภาพภายในเบื้องต้นเลยนะคะ คันนี้เนี่ยไม่มี liner นะคะ สภาพเนี่ยสดเดิมนะคะ พวกลายพวกลอนของตัวกระบะเนี่ยก็สวยงามนะคะ เรียงตัวสวยไม่มีบุบไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นสะอาดมากนะคะ นี่สะอาดมากสวยงาม แล้วนี่ก็เป็นผ้ายางที่เจ้าของเดิมได้ทำการ ติดเอาไว้นะคะเขาได้ทำการปูทิ้งไว้เนาะเขาก็ให้เรามานะคะ แต่เราก็ไม่ได้เอาออกนะเผื่อใครอยากจะใช้ต่อเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้ดูตัว ลอนของกระบะตรงฝาบ้างนะคะ ตัวฝานี่เลย สวยงามนะคะ นี่ตามสภาพเลยนะคะ ตามอายุการใช้งานเป็นรถปี 2002 นะคะ สวยงามมาก ทีนี้เราก็จะไปต่อละให้คุณแม่ให้ดูสภาพพวกโครงน็อตใด ๆนะคะ แล้วนี่อันนี้ก็เป็นแบบพวกสภาพสีนะคะก็ตามอายุเลยแล้วก็ตามสภาพนะคะ จุดเด่นคันนี้จะเป็นรถบ้านมือเดียวมากกว่า แล้วก็เป็นเรื่องเด่นในเรื่องของพวกการใช้งานนะคะ เป็นพวกเครื่องยนต์เนาะ สภาพก็เอาพอใช้ได้พอมองออกบ้างนะคะ ว่าแบบไม่ได้แย่เกินไปไม่ได้โทรมนะคะอันนี้ก็เป็นรอยผุของตัวฝา ฝาอะไรอันเนี้ย ฝาหลังคาอันนี้เป็นฝาหลังคานะคะไม่ใช่ตัวถังเด้อต้องแยกให้ออกนะ
ฝาหลัง
เพราะว่า ตัว ฝาไอ้ฝาใช่ไหมหลังคา
ฝาหลังคากับตัวถัง
ตัว ฝาหลังคาสีมันเดียวกันนะคะก็เราก็จะแจ้งให้ทราบเลยว่าที่มันผุเนี่ยจะผุที่ตัวหลังคาไม่ได้ผุตรงตัวถังเนาะ
แยกชิ้น
เราก็มาต่อเลยนะคะ ทีนี้จะให้ดูสภาพของตัวถังจริงๆแล้วตัวถังของรถคันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ และเช่นเดียวกันนะคะ สีของหลังคาเหล็ก3มิตรก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่บอกเลยว่าตรงตัวถังเนี่ยสภาพคือจะสวยงามมากๆเลยนะคะไม่ได้มีรอยผุหรือว่าการทำสีอะไรใด ๆนะคะแล้วก็สภาพส่วนนี้เนี่ยก็ไม่มีแบบว่า ไม่มีรอยด่างนะคะไม่มีรอยด่างแดดนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูส่วนที่ผุของหลังคานะคะนี่อันนี้คือรอยผุของหลังคา3มิตรนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำการเอาออกนะเราไม่ได้ถอดน้องออกเผื่อใครอยากจะใช้ต่อเนาะ แต่ทีนี้ให้ดูทัศนียภาพของฝั่งนี้บ้างค่ะ ในฝั่งของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ ดูดีนะคะ ทั้งเบาะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ให้เห็นกันเต็มๆไปเลย นี่ก็เป็นแผงประตูด้านข้างนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเราก็เปิดกระจกให้ดูนี่นะคะ ไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แผ่วจนเกินไปนะคะ มันพอดีอ่ะทุกคนมันแบบว่า มัน balance อะมันสมดุล <laughs> มันไม่ได้แบบว่าแผ่วเกินแล้วก็ไม่ได้หนักเกินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลย นี่ก็เป็นสภาพของแผงประตูด้านข้างน้องนะคะกระจกก็ โอเคเลยนะคะ นี่ เท่านี้พอเดี๋ยวมันคลิปยาวเกินนะคะ ที่แก้มก็จะขึ้นมานั่งนะคะ ที่แก้มขึ้นมานั่งแล้วเดี๋ยวให้ดูช่องเก็บของนะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2002 แต่ว่ามี book service ให้นะคะ หากใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานรถก็ศึกษาผ่าน book service คันนี้ได้นะคะ เป็นคู่มือการใช้งาน และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้มีใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ถูกดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ รู้เลยว่า treat มาดีมาก ทีนี้เดี๋ยวก้านจะให้ดูในส่วนของการปรับเบาะกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเบาะการปรับเบาะของรถ Mitsubishi Strada ปี 2002 คันนี้เนี่ยจะฝืดหรือไม่นะคะ เพราะว่ารถเก่าเนี่ยเสี่ยงต่อการฝืดสุดๆปิดก่อนนี่นะคะ อันนี้จะปรับไปด้านหน้าด้านหลังนะคะอ้าวอันนี้ไปด้านหลังก็ <laughs> ไม่มีแรงนะคะมึน เดี๋ยวนะแก้มจะไปข้างหน้าแล้วนะ นี่นะคะใช้งานได้ตามปกติ ก็คือไม่ได้ฝืดเลยนะคะ ลื่นเลย แต่แค่ตอนขยับขึ้นมาข้างหน้าก็มันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะต้องแบบ <laughs> ใช้แรงโน้มถ่วงนะคะ แต่ไม่ได้ใช้แรงออกนะ คือแรงโน้มถ่วงเฉยๆ ทีนี้ก็จะเป็นการปรับเบาะ ที่พิงแล้วเนาะเอาเป็นเบาะพิงนะคะ พิงไปด้านหลังแล้วก็ขึ้นมาด้านหน้า ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ อันนี้คือปรับไปแบบนอนเนาะแล้วก็แบบตั้งไม่ฝืดเลยนะคะดีมาก พร้อมใช้งานจริงๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบทุกอย่างฟังก์ชันได้ปกติ ในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะว่าสภาพเครื่องยนต์ของรถ Mitsubishi Strada GRANDIS ปี 2002 คันนี้จะสภาพดีแค่ไหนกับราคา 89,000 บาท และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ด้วยค่ะ เอาล่ะ แก้มก็ได้ให้คุณแม่นะคะ เปิดฝากระโปรงรถ Mitsubishi Strada ให้แล้ว เรามาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่าสภาพของเครื่องยนต์รถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแก้มบอกเลยว่าจุดเด่นที่เราขายรถเก่านะคะ จะเน้นที่เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็การใช้งานเป็นหลักนะคะ ส่วนสภาพเนี่ยเราเอาพอที่จะใช้งานได้ดูได้สวยงามไม่โทรมนะคะในตัวของเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเครื่องแห้งไม่เป็นคราบนะคะ สภาพดีงามมากๆเลยนะคะถ้าเป็นรถเก่าปกตินะคะ อ้างอิงจากข้อมูลคุณแม่แก้วนะคะถ้าน้ำมันดันมีควันขึ้นมาคือเริ่มจะไม่ปกติแล้วนะคะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีควันและ ไม่มีอะไรน้ำไม่ดันและควันก็ไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ ซึ่งเราเนี่ย จะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นโดยการที่เราต้องสตาร์ทรถให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันนะคะ และฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้มก็ให้ดูตัวคานไปก่อนเนาะให้ดูคานก่อนเดี๋ยวต่อไปเราจะให้ฟังเสียงกันนะคะนี่ก็เป็นคานของรถคันนี้นะคะ คานเดิมๆเลยไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงและไม่ได้มีทำการแบบว่าย้อมสีแต่งแต้มอะไรให้มันดูใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันจะใหม่ตรงคานอย่างเดียวหล่อตลกนะตลกเกินนี่นะคะ สภาพเดิมๆเลยทุกคนทีนี้เดี๋ยวแก้มจะมาพิสูจน์ให้กัน ให้กันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวแก้มจะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยน้ำไม่ดันและควันไม่ไหลจริงๆไหมนะคะ และเครื่องเนี่ยดีไหมโดยการที่จะสตาร์ทรถนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เราจะมาฟังเสียงกันว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยถูกใจท่านผู้ชมไหมและระหว่างที่จะเปิดเสียงให้ฟังเนี่ยเราก็จะถ่ายตัวเครื่องยนต์ที่มันสตาร์ทรถไว้อยู่ด้วยนะคะ ไปชมกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม เสียงเครื่องยนต์ของรถ Mitsubishi Strada คันนี้เนี่ยถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าคะในราคา 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญแก้มก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะ ระหว่างทำการสตาร์ทรถและที่สำคัญไม่มีควันขาวออกจากท่อไอเสียข้างหลังเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะมารับชมนะคะ เหตุการณ์จริงๆ real ๆ จังๆ เลยนะคะ ก็มาที่พิกัดแก้มแปะไว้ให้ตรงนี้ pop up ขึ้นมาชั่วครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดในส่วนสุดท้ายด้วยเรียบร้อยแล้วนะ สามารถ pause ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมองไม่ทันเนาะในส่วนสุดท้ายนี้เดี๋ยวแก้มจะพูดในเรื่องของราคาเงื่อนไขการซื้อขาย พิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านนะคะ แก้มบอกก่อนเลยนะคะว่าสภาพรถของ Mitsubishi Strada GRANDIS นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 cc ปี 2002 คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ สภาพก็คือเดิมๆเลยไม่ได้ผ่านการmodify หรือว่า ปรับแก้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ภายในก็สวยงามมากๆ เราขายราคาเพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ราคา 89,000 บาทคันนี้เนี่ยได้ข้อดีไปเยอะมากๆเลยนะคะ หากใครต้องการอยากจะเจรจาเรื่องราคาก็สามารถที่จะมาดูสภาพรถก่อนได้นะคะ และก็ เจรจาโดยตรงกับตัวแม่ค้าได้เลยนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขการซื้อขาย เราบอกก่อนว่าจะไม่มีการจัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะเนื่องจากเป็นรถปีต่ำนั่นเองค่ะ เป็นรถปี 2002 เนาะ ไฟแนนซ์ก็จะไม่รับจัดแล้วนะคะชำระด้วยเงินสดหรือเงินโอนกับตัวแม่ค้าโดยตรงเท่านั้นนะคะในส่วนของพิกัดสถานที่นะคะ หากใครสนใจที่อยากจะมาดูรถคันนี้นะคะ คันเป็นๆเลยมาดูภายในมาดูเครื่องยนต์สภาพภายนอก ตัวหลังคาตัว ต่างใดๆใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือแม้กระทั่งจะทดลองขับนะคะ ก็มาได้เลยค่ะพิกัดในแก้มแปะตรงนี้ไว้ให้แล้วนะคะเป็นร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนะคะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรีฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ทราบนะคะว่าสี่แยกไฟแดงมีนบุรีนี่อยู่ตรงไหน สามารถพิมพ์ Google Map ได้เลยนะคะGoogle Map เนี่ยก็จะพาท่านมาถึงจุดหมายปลายทางได้เลยนะคะ พิมพ์แค่คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีเท่านั้นจ้า ทีนี้ส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะปรึกษาในเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการชำระนะคะ การชำระแบบการใช้จ่ายอะไรใด ๆ เกี่ยวกับการซื้อขายรถนะคะหรือแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดนะคะ หรือแม้กระทั่งรับเทิร์นรถนะคะเพราะร้านเราก็รับเทิร์นด้วยติดต่อได้เลยเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แก้มแปะไว้ให้แล้ว 2 เบอร์ติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ หรือว่าจะทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มก็ได้นะคะ แก้มก็แปะไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็น ID Line Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ สามารถทักได้เลย 3 ช่องทางนะคะ เรารับประกันเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยตอบไวนะคะ แล้วก็รับสายไวที่สำคัญนะคะ อัปเดตงานให้ไวมากๆเลยนะคะ ในเวลาทำการที่กำหนดค่ะ ซึ่งร้านเราเนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ และที่สำคัญเปิดบริการทุกวันเลยค่ะเราจะหยุดเพียงแค่เราจะมีการออกไปข้างนอกนะคะ เช่นไปให้ดูรถหรือว่าไปดูรถหรือว่าไปหาลูกค้าก็สามารถติดต่อมาก่อนได้นะคะ ทางเราก็จะอัปเดตให้ตลอดว่าเราอยู่ร้านไหมหรือว่าเราไม่อยู่เราจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ก็ติดต่อได้เลยไม่ยุ่งยากเนาะ และทีนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรถ Mitsubishi STRADA GRANDIS เครื่องยนต์ 2.5 cc นะคะ ปี 2002 ค่ะ รถคันต่อไปจะเป็นคันไหนอย่าลืมกดติดตามนะคะ Channel YouTube ของเราเพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้ารถคันใหม่ ๆ นะคะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ทันนะคะว่าแบบอยากจะซื้อรถคันนี้แต่ว่าบินไปแล้วนะคะ ก็กดกระดิ่งได้เลยค่ะถ้าเรากดกระดิ่งนะ เวลาแก้มอัพคลิปเนี่ยมันก็จะรีบเด้งไปที่การแจ้งเตือนของท่านเนี่ยทันทีเลยค่ะ แก้มก็ไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่กันคันหน้านะคะ บ๊ายบาย